สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมหนุ่มครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดอู้ฟู่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นตลาดต้องบอกว่าเป็น community อีกหนึ่งที่นะครับของชาวขอนแก่นเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูอีกหนึ่งสาขานะครับที่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะฮะอยู่ในตลาดอู้ฟู่นี่แหละนะครับ ตลาดอู้ฟู่เองเนี่ยก็จะมีด้านหลังเนี่ยเป็นตลาดผลไม้นะฮะอ่า ก็เป็นตลาดผลไม้ที่เพิ่งเปิดนะครับ เป็น community ใหญ่มากๆนะครับ มีแมคโดนัลล์มี เค เอฟ ซี Starbucks เยอะแยะมากมายนะครับ ก็มีอีกร้านก็คือร้านของ The Letter เอง เดี๋ยวไปดูกันครับ นั่นเองนะครับ เพราะเรามีหลากหลายขนส่งนะครับ เดี๋ยวเชิญด้านในนะครับ
อ่าสวัสดีครับ
ครับ ครับคุณนิวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณนิว เดี๋ยวคุณนิวแนะนำตัวนิดนึงครับ
อ่าสวัสดีครับผมอันนี้ผมนิวจาก The Letter สาขาอู้ฟู่นะครับผม
ครับ ก็เป็นเจ้าของร้านนะครับ เดิมเนี่ยเปิดเป็นขนส่งของ เจ เอ็น ที อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
โดยโดยตรงมี เจ เอ็น ที อยู่แล้วครับผมแล้ว
ครับก็เลือกที่จะเอาบริการของ The Letter เนี่ยเข้าเข้ามานะครับ เป็นขนส่งของเราเพิ่มเติมนะครับในร้านนั่นเองนะครับ คุณนิวเอาขนส่งของ The Letter เนี่ยเข้ามากี่เดือนแล้วของเรา
ประมาณครึ่งปีครับผมประมาณครึ่งปีแล้ว
ประมาณครึ่งปีละซึ่งนานแล้วนะครับ
ครับ
ก็เป็นไงบ้างครับกลุ่มลูกค้าจากเดิมจากเดิมที่อาจจะมีแค่
กลุ่มลูกค้า
เจ เอ็น ที ใช่ไหมฮะ เป็นไงกลุ่มลูกค้าเยอะ
ใช่ก็คือ เยอะขึ้นครับผมเพราะส่วนใหญ่ลูกค้าแต่ก่อนที่มีปัญหาก่อนหน้านี้ก็คือลูกค้ามาถามหาขนส่งเจ้าอื่นด้วยแต่ที่เราบอกว่ามีเขาก็เดินกลับไปตัวเปล่า
เยอะขึ้น ครับ
นะครับแล้วพอเรามีพอเรามี The Letter ตรงนี้ขึ้นมาเพิ่มเติมก็คือลูกค้าสามารถมีตัวเลือกได้แล้วก็ ยอดยอดเพิ่มขึ้นด้วยครับผม
ยอดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่อยู่ที่ตลาดอูฟู่เนาะ
ครับผม
จากจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ อยากให้คุณนิวฝากร้านหน่อยครับว่าร้านเราตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ครับผมทางเข้าทางเข้า The Letter สาขาอุฟูนะครับตลาดอุฟูเข้ามาทางประตูฝั่งแมคโดนัลล์จากถนนมิตรภาพครับผมเดินเอ่อขับตรงเข้ามาจะอยู่ขวามือครับยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับฝากลูกค้าที่อยู่บริเวณนี้นะฮะสาที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ เข้ามาใช้บริการที่สาขานี้ได้ก็ได้นะครับ หรือว่าบางท่านเนี่ยที่อาจจะเดินทางเนาะมาจาก
มาจากฝั่งฝั่งนอกเมืองครับ
ฝั่งนู้น นะครับฝั่งนครราชสีมาก็
เดินเข้ามาได้
มาถนนมิตรภาพเห็นตลาดก็เลี้ยวเข้ามาเลยนะครับ
ครับผม
นี่คืออีกหนึ่งสาขาของเรานะครับ
แต่ว่า ครับผม
มาใช้บริการได้นะครับ วันนี้ผมแล้วก็คุณนิวไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครัับ
บ